ไก่สมพลรวมความทรงจำสุดหวาน อวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มที่คบมานานกว่า สามสิบ ปี เมื่อไม่นานมานี้เอง อดีตดีเจชื่อดัง และพิธีกรมากฝีมือ ไก่สมพล ปิยพงศ์สิริ ออกมาพูดเป็นครั้งแรก กับรสนิยมทางเพศ พร้อมพูดถึงเส้นทางความรัก กับหนุ่มคนสนิทที่คบหากันมานานมากกว่า สามสิบ ปี ล่าสุด ไก่สมพลได้ทำคลิปน่ารัก รวมความทรงจำตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่อยู่ด้วยกัน เซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม โพสต์กลาง ไอ จี พร้อมข้อความสั้นๆ แต่ซึ้ง ได้ใจความว่า Happy Birthday and Happy Valentine Day ฉลองกันมา สามสิบ ปีละ เคยบอกยังไงก็ยังบอกแบบนั้นเหมือนเดิมนะ รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแก่ขึ้น ทั้งคู่ ทางด้านแฟนหนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์กลับด้วยข้อความสุดซึ้ง เช่นกันว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่พี่ทำให้ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา มีคนเคยบอกว่า คนเราเลือกแฟนก็เหมือนซื้อหวย ผมถือว่าโชคดีมาก ที่หวยใบนั้นดี ได้คนดีมากๆมา คลิกคลิก ขณะที่ชาวเน็ตแห่แซวกันยกใหญ่ พร้อมร่วมอวยพรให้กับความรักของทั้งคู่ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ